สวัสดีครับ วันนี้จะมาพามาเปลี่ยนสายพานนะครับ วิธีเปลี่ยนสายพานของ J32 นะครับ เครื่อง 2.0 ไม่โฟกัสอีก ลำดับแรกเรามาดูนะครับ ว่าสายพานมันอยู่ในลักษณะยังไงนะครับผม อันนี้ผมเคยเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมมันก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ยังดีอยู่นะครับผม ก็ดูสายพานเส้นเล็กก่อน เส้นเล็กจะคล้องจาก ตัวมูเล่ตัวใหญ่ฮะผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับผม เนี่ยตัวเนี้ยไปปั่นกับน้ำมัน power นะครับผม แล้วก็จะมีตัวดันสายพานตรงบริเวณนี้ตัวหนึ่งเนี่ยฮะ ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นของน้ำมัน power อย่างเดียวเลยนะฮะแล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งก็จะ คล้องเนี่ยฮะ ของมูเล่ตัวใหญ่นะฮะ ผมไม่แน่ใจนะเขาเรียกอะไรแล้วก็จะมาวนที่ อันนี้ตัวยาวนะฮะตัวกี้ตัวสั้นวนที่ไดชาร์จลงไปที่ปั๊มน้ำ กล้องผมก็ไม่ค่อยโฟกัสเนี่ยฮะปั๊มน้ำ แล้วก็จะไปที่คอมแอร์แล้วก็จะวนกลับเข้าที่เดิมนะฮะจำลักษณะการวางไว้ด้วยนะครับก่อนจะถอดเดี๋ยว ถอดออกมาแล้วลืมคล้องตัวไหนไปเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวจะมา ก็ขั้นแรกฮะให้ขึ้น แม่แรงครับแล้วก็วางสามขาไว้เพื่อความปลอดภัยนะฮะวางสามขาทุกครั้งนะฮะอย่าขึ้น แม่แรงเปล่าๆเราทำงานคนเดียวนะครับผมถ้ามันร่วงมาทับหรืออะไรไปนี่คือถึงกับชีวิตนะครับผมก็ ค้ำสามขาไว้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาถอดล้อนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มจากการถอดล้อก่อนวันนี้ผมแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยนะอยู่บ้านก็เลยแบบไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่ ก็เดี๋ยว ตัวนี้น่าจะใช้บล็อกตัวเบอร์21นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันที่บ้านมีรถหลายคันจำเบอร์ไม่ค่อยได้ รถหลายคันไม่ใช่รถผมนะครับรถญาติๆ ใช่เบอร์21นะฮะ ก็ ที่เห็นถอดง่ายๆอย่างนี้ผมย้ำประแจปอนนะฮะมันก็เลยถอดง่ายถ้าไปเจอบล็อกลมที่เขาไม่ได้ย้ำมันจะถอดยากกว่านี้ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำคลิป สอนคนอื่น
อ๋อทำ ถอดให้ดูด้วยนะของดีจะถอดให้ดู
อ้าวไม่ถอดเขาก็ไม่รู้สิว่าต้องทำตรงไหน
ถอดก่อนแล้วก็ดูดีแล้วล่ะ เป็นความรู้
หลังจากถอดล้อแล้วนะครับจะทำการถอด พุกนะฮะ1ตัว2ตัว เห็นไหมฮะ2ตัวนี้นะครับผมแล้วก็2ตัวนี้เดี๋ยวจะถอดพุกออกนะครับ ถอดแล้วแผ่นมันก็จะหลุดมาอย่างนี้นะฮะ เนี่ยฮะ4ตัว ทีนี้เราต้องเริ่มปลดจากสายพานตัวสั้นก่อนนะฮะตัวสั้นก็คือตัวนี้ลูกรอกตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเบอร์14หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองดูก่อน ไม่แน่ใจนะครับเพราะไม่ได้ถอดนานแล้วอ่ะ เบอร์14เดี๋ยวลองเบอร์14ดูก่อนเห็นตัวเล็กๆเป็นเบอร์14นะฮะก็ เห็นไหมในกล้อง เนี่ยฮะทำการโยกลงมาอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยโยกลงมา แล้วก็ปลด อันนี้คือตัวสั้นนะฮะตัวสั้นจะคล้องกับปั๊ม power เนี่ยหลุดแล้วนะครับผม ตัวสั้นถามว่า ยืดไหมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะว่ายืดไหมเพราะว่า ก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่า มันตัวเช็คมันก็ดูยากนะเนี่ยถอด ตัวสั้นนะฮะ แล้วก็ตัวยาว จะทำให้เห็นได้ไหมเดี๋ยว ขอดูมุมก่อนนะ ว่าจะให้เห็นได้ไหมเพราะว่า ตัวยาวอยู่ข้างบนนะฮะ เนี่ยฮะ มุมนี้ก็น่าจะโอเคเนาะ ตัวยาวก็น่าจะเบอร์14แต่พันตัวยาวเดี๋ยวผมควานหาก่อน เนี่ยฮะก็เบอร์14เหมือนกันนะครับผม ดันอย่างเงี้ยเหมือนกันอันเนี้ยตัวยาวมันจะ เนี่ยฮะแล้วก็ปลด เห็นไหมฮะก็จะหลุดออกมาแล้ว อ่ะทีนี้เวลาใส่นะครับผม อันเนี้ยสมมติหลุดออกมาแล้ว สายพานนะครับผมเดี๋ยวผมขอ ดูก่อนนะว่า มันยังเหลือเบอร์อยู่ไหม แต่ว่าแนะนำให้เบิกศูนย์นะครับสองตัวนี้ เพราะว่าเบอร์ข้างนอกมันไม่มีเบอร์เทียบนะฮะ โอเคเบอร์สายพานมันเลือนไปแล้ว เดี๋ยวผมลงไว้ให้ใน description แล้วกันครับผมเบอร์สายพาน ก็ไปเบิกศูนย์ฮะวิธีใส่ก็เหมือนวิธีถอดนะครับ วิธีใส่ก็ผมมองไม่เห็นเนาะในกล้อง อ่ะ เอายังไงดีล่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดูแล้วกัน อ่ะ ก็เดี๋ยวใส่นะฮะก็ คล้องเหมือนเดิมครับ <laughs> ถอดเอาไว้ยังไงก็ใส่กลับไปเหมือนเดิม มันมีมือเดียวอะทำยังไงดีอะ ไม่มีที่วางด้วยก็ คล้องเนี่ยฮะคล้อง เหมือนเดิมอะฮะ เดี๋ยวผมไปช่างตั้งมุมเดิมดีกว่าเนอะมุมเดิมน่าจะเห็นชัดกว่า นะครับของตะกี้ของไดชาร์จนะฮะ แล้วก็ ของ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะที่มันมาจาก เครื่องอ่ะผมเรียกไม่ถูกแล้วใครเรียกถูกก็บอกด้วยแล้วกันจำชื่อไม่ได้ละ ของนี่นะฮะของตัวใหญ่ก่อน แล้วก็ของคอมแอร์เนี่ยอ่ะ ผมเพิ่มให้ละกันเวลาเช็คลองหมุนดู เนี่ยมันต้องไม่มีเสียงเลยนะถ้ามีเสียงคือ ลูกปืนแตกนะฮะเนี่ยวงหมุนดู มันต้องไม่มีเสียงแม้แต่นิดเดียวก็ห้ามมีเสียง เนี่ยคือใช้ได้อ่ะตัวนี้ เดี๋ยวเอาสายพานออกก่อน เนี่ย อันนี้เปลี่ยนใหม่ๆเห็นไหมฮะฝืดฝืดเลยอันนี้คือลูกปืนแบบเพิ่งเปลี่ยนเนี่ยไม่มีเสียงปั๊มน้ำ นี่ปั๊มน้ำไดชาร์จอาจจะมีเสียงบ้างนะครับเพราะว่า มันจะมีเสียงคือมันแยกยากระหว่างเสียงลูกปืนกับเสียงถ่าน ที่อยู่หลังไดชาร์จฮะมันจะมีบ้างไดชาร์จ ต้องให้คนที่เขาเซียนๆลองเช็คดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมคล้องกลับก่อน ผมจะคล้องให้เสร็จก่อนนะฮะแล้วก็เหลือตรงปั๊มน้ำเอาไว้เพราะปั๊มน้ำมันเรียบมันจะเข้าง่ายนะฮะ เนี่ยแล้วก็เหลือตรงปั๊มน้ำเอาไว้ ปั๊มน้ำมันจะคล้องได้ไม่สุดเดี๋ยวผมไปดูข้างบนก่อน ผมจะคล้องไว้ในลักษณะนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะปลด เนี่ยเห็นไหม ตรงเดี๋ยวค้ำหามันเนี่ย คนดูเห็นชัดกว่าผมอีกเนี่ยผมก็จะยืดลงมาฮะนี่สองคนก็ดีฮะคนหนึ่งจับแล้วคนหนึ่งก็คล้อง แต่อันนี้คนเดียวนะครับผม จะได้ไหมไม่รู้ นะข้างบนนะจะหลุด ใช่ข้างบนหลุดจริงๆด้วยเดี๋ยวก่อน มันจะยากนิดนึงครับคนเดียวมันต้องมีคนจับ สองคนนะครับ ขออนุญาต เดี๋ยวก่อน หมดแรง เดี๋ยวต้องไปของข้างบนก่อน หลุดจริงๆเลยข้างบน หรือว่าจะมาเข้าตรงไอ้นี่ก็ได้ฮะ เข้าตรงตัวตั้งตัวสุดท้ายก็ได้แต่ผมถนัดตรงปั๊มน้ำมากกว่านะฮะเดี๋ยวผมจะเอาตรงปั๊มน้ำนี่แหละ อ่ะ แล้วก็ นี่ฮะปรับมา แล้วก็ดึงให้มันข้างบนตึงๆนิดนึงมันได้ไม่หลุดจากมูเล่ใส่ชาร์จนะครับ ไปไหนแล้ว พอได้แล้วก็ลอง ดึงดูนะครับเดี๋ยวผมไปเช็คข้างบนอีกแป๊บนึง เท่านี้เรียบร้อยเข้าร่องแล้วก็เหลือ ตัวนี้จะเป็นลูกรอก ปั๊ม power นะฮะ เป็นตัวสั้น ตัวสั้นก็ทำเหมือนกันฮะ ตัวสั้นก็ ตัวสั้นก็ของตรง power ก่อน ในกล้องให้รู้เห็นเปล่า เนี่ยของ ผมก็พยายามไม่เห็นเนาะ เนี่ยของตัวนั้นนะฮะ ของแล้วก็ของก็คือดูไว้ครับว่ามันเป็นยังไง แล้วก็มาทำ อยู่บ้านก็ทำตอนเครื่องเย็นครับมันสะดวกมันจับนู่นจับนี่ได้ไม่มีปัญหา ร้อนมงร้อนมือนะฮะช่างเขาจะทำงานลำบากกว่าเรานะครับเพราะรถเรามันไปร้อนๆเนาะ อันนี้อันเดียวเลยฮะของอะไรนะจำชื่อปั๊ม power แล้วก็ไว้อย่างนี้ฮะเดี๋ยวผม เบอร์14นะครับผม ปั๊ม power มันจะเข้ายากนิดนึงนะครับผม ยิงสายพานใหม่ๆมันจะยากกว่านี้นะ <laughs> ผมบอกเลย ถ้าสายพานใหม่นี่ มันจะตึงมากอะฮะ เราก็ลองเช็คตรวจดูนะคะว่ามันเข้าร่อง แล้วหรือยัง เดี๋ยวผมไปเช็คข้างบนก่อน เนี่ยครับก็เป็น เห็นไหมผมทำตะขุกตะกักแค่12 นาทีเสร็จแล้วไม่รวมขึ้นแม่แรงนะฮะ เนี่ยเราก็ไปดูความเรียบร้อยมันเข้าร่องเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอ เช็คทีนะฮะ โอเค ไม่ดูให้ไม่ปีนร่องนะครับผม ให้มันเข้าร่องเรียบร้อยนะฮะ ก็เท่านี้แหละครับวิธีถอดเปลี่ยนสายพานนะฮะ J32 ตัว 2.0 นะครับเครื่อง 2.0 จะมี2เส้นรู้สึกว่าเครื่อง เท่าไหร่นะเครื่อง 2.5 ฮะมันจะมีเส้นเดียวไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วทีนี้เราก็ประกอบคืนฮะ ตัวนี้นะครับลูกปืนสมมุติลูกรอกใครแบบตะกี้ถอดออกมาหมุนแล้วมันดังฮะ ตัวนี้จะใช้6เดี๋ยวผมลง description ให้ผมจำเบอร์ลูกปืนไม่ได้62หรือ63เนี่ยแหละจำไม่ได้ละแต่ว่า2ตัวนี้ใช้เหมือนกันฮะ ตัวนี้ใช้ ตัวเนี้ย ใช้ประแจเบอร์ ประแจ เบอร์ อะไรนะ T50 นะฮะตัวนี้ขันออก แล้วขันเข้าด้วยแรงตึง40 นิวตันนะฮะ ตัวนี้น่าจะใช้เบอร์10เท่าไหร่ไม่แน่ใจอ่ะ15หรือ10เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ยจำไม่ได้แล้ว น่าจะ15นับตัวนี้เบอร์15แต่ผมขอ ทำไว้แล้วก็ บางทีก็ไว้ดูเอง ทีนี้ก็ประกอบคืนเหมือนเดิมขั้นตอนประกอบน่าจะง่ายแล้วแหละถ้าคนถอดได้ ไม่น่าจะยาก ก็ ถอดออกมาไงก็ใส่เข้าไปอย่างนั้นนะฮะ ถ้ามีหอยกรถก็น่าจะไวแป๊บเดียวน่าจะเสร็จแล้ว อันนี้ใช้แม่แรงยกนะครับมันก็จะช้าหน่อย ก็สูตรน่าจะตีมาสักครึ่งชั่วโมงอะผมว่าชั่วโมงครึ่งชั่วโมง ไอช่วงสต็อปผมเดินไปหยิบเครื่องมือเฉยๆฮะ เนี่ยมันก็มีเวลาที่ปรับมุมกล้อง จะเป็นจะยากกว่านี้ฮะเป็นมันจะเป็นน็อตตัวผู้ถ้าของรถญี่ปุ่นมันจะเป็นน็อตตัวเมียง่ายหน่อย ก็คือ เราต้องจับอะฮะแล้วก็เสียบน็อตเข้าไปถ้าของรถญี่ปุ่นก็คาน็อตไว้เลย อย่าง ขันเข้านะฮะ เห็นทุกคลิปผมจะใช้มือขันเข้าไปก่อนตลอดจะไม่ใช้ บล็อกลมอัดเข้าไปเลยนะฮะกลัวเกลียวมันเสียนะฮะ ผมก็ขอจบคลิปเปลี่ยนสายพานไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้ารอบหน้ามีโอกาสจะเปลี่ยนลูกรอกให้ดูนะครับพอดีผมเพิ่งเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวถ้าไม่ขี้เกียจนะฮะก็อาจจะทำคลิปเปลี่ยนลูกปืนลูกรอกให้ดูทั้ง2ตัวนะครับผม ก็คือตัวลูกรอกอะผมอธิบายนิดนึงว่า ไอตอนอัดออกอะฮะมันมีความเสี่ยงสูงที่ลูกปืนที่ดีๆอะฮะมันจะแตกเพราะว่าเวลาอัดออกเราอัดวงในลูกปืนนะครับผมแต่ว่าเวลาเราอัดเข้าอะอัดวงนอกอัดบ่านอกอะฮะคือ มันมีโอกาสที่จะลูกปืนเสียถ้าลูกปืนไม่เสียผมก็จะไม่ทำนะฮะ ยกเว้นใครจะซื้อลูกปืนยี่ห้อผมจะใช้แค่ SKF นะครับผมถ้าเป็นลูกปืนลูกรอกให้ผม2ตัวแล้วส่งมาผมก็อาจจะทำให้ดูนะครับผม ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ